ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะทำอย่างไร จะปฏิบัติตัวอย่างไรถ้าเกิดขึ้น สาวคนนึงเธอบอกงงมาก ไปกดเงินที่ตู้ ATM กดไป 1,000 แต่เงินออกมาถึง 30,000 บาท เจอแบบนี้เธอก็เลยงง เพราะเงินในบัญชีของเธอมีไม่ถึง แล้วเงินมาจากไหน ด้วยความที่ยังงงๆอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีกับเงินจำนวนนี้ เลยรีบอัดคลิป แล้วก็เอาไปตามหาเจ้าของทำให้โลกโซเชียลพากันชื่นชมเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ต้องเอาไปให้พนักงานเซเว่นไหมอ่ะ
ใช่ใช่ให้เซเว่นเลย
แล้วรายการหนูอะ <laughs> แล้วยังไงต่อ เนี่ยค่ะ แล้วรายการหนูสำเร็จไหมเนี่ย
แล้วยังไงต่อ แล้วเอายังไงดี กด
อืม
1,000 บาทที่ตู้ ATM หน้าร้านสะดวกซื้อ แต่เงินออกมาใช้คำว่าเป็นฟ่อนค่ะพี่บ๊อบพี่
ครับ
จริงๆ
เอกจะทำยังไง
30,000
กด 1,000 ได้มา 30,000 เธอก็งง
แล้วถามว่าแล้วเงินหนูล่ะ
แล้วเงินหนูที่กด 1,000 เนี่ยมันหักจากบัญชีหรือยัง
คือเขาคงคิดว่าเงินเนี้ยไม่ใช่ของเขาแน่ๆ
เออ
ใช
ครับ
และที่เขากด
่
1,000 แล้วเงินเขาอยู่ในกองนี้หรือว่าอยู่ตรงไหนและที่สำคัญตู้
อืม
ATM ไปเลย error ไปเลย
error ไปเลยงงไปเลยว่ามันเกิดจากอะไรขึ้น แล้วเธอบอกเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่ของเธอเพราะยอดในบัญชีมีไม่ถึง 30,000 มันจะเอามาจากไหนออกมาให้ 30,000 พอหยิบเงินออกมาจากเครื่องก็เลยเอาไปให้พนักงานร้านสะดวกซื้อ แล้วเธอก็งงว่าสรุปเนี่ยอย่างที่พี่เอกว่า1,000เนี่ยมันตัดจากบัญชีของเธอไหม
เออ
หรือว่าเดี๋ยว1,000มันจะตามมาทีหลังหลังจากนี้เพราะอันนี้
ครับ
30,000 ยังไม่รู้เลยว่ามาจากไหน ก็เลยเอาไปให้พนักงานร้านสะดวกซื้อช่วยอัดคลิปตอนที่เธอเนี่ยหยิบเงินมาแล้วลองนับดูซิปรากฏ 30 ฉบับก็คือ
นี่
30,000 บาทจริงๆ พนักงานเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะย้อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด เผื่อว่าเจ้าของเงินตัวจริงเขามาตามคืน แล้วก็ให้เธอเนี่ยเขียนชื่อกับเขียนเบอร์ติดต่อไว้
อืม
ทีนี้พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็ชื่นชมเจ้าของคลิปเป็นอย่างมากบอกเป็นคนดีมากๆเลย เพราะว่าไม่หยิบเงินจำนวนนี้ไป แล้วก็ชื่นชมว่าทำถูกต้องแล้ว
ครับ
เพราะว่าเงินที่ไม่ใช่ของเราก็ต้องไปตามหาเจ้าของตัวจริงเขาแต่บางส่วนยังตั้งคำถามว่าเอาดีๆ ไม่ใช่ว่ากดเงินผิดนะ มาบอกว่ากดพันความจริงกด 30,000 เจ้าของคลิปเขาก็ไปแสดงความคิดเห็นต่อเหมือนไป
อืม
reply ไปตอบกลับแต่ก็บอกว่าไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ครับ
เงินในบัญชีมีไม่ถึง 30,000 ยังไงไม่ใช่เงินเขาแน่ๆออกไม่ได้หรอกมันไม่มีถึง
ต่อให้กดผิดก็ออกมาไม่ถึง30,000
เดี๋ยวจะกลับไปสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนี่ย
ว่าสรุปมีคนมาติดต่อขอเงินคืนหรือยังและใครเป็นเจ้าของตัวจริงแล้วก็ตั้งคำถามไปถึงตู้
อืม อืม
ATM ด้วย ทำไมอ่ะมันออกแบบนี้มันอยู่ตรงไหน
เออ
อันนี้ตู้
อ่ะ
ATM มันเหมือนในหนังเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
รัก error
เออ
เอาแบบนั้นเลยอ่ะ
กดแล้วเงินออกมาเยอะนะฮะไอ้ตู้อยู่ไหนเนี่ยบอก <laughs> อยากจะไปลองทดสอบดูซิว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมคะ